สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าบอยศิริชัยนะครับหาภรรยาได้ดีมากๆดีมากๆเลยที่สุดของที่สุดเลยนะครับ บอยศิริชัยกับแอนอรดีเป็นคู่ที่แอดิวมองว่าเหมาะสมกันมากนะครับ แล้วก็เรื่องของแพรวพราวซันนะครับเป็นเรื่องที่มีดราม่าตลอดแต่ แอนอรดีนะครับก็มีดราม่าเช่นกันบอยศิริชัยก็มีดราม่าเช่นกันฉะนั้นเนี่ยทุกที่ครับมันจะมีดราม่าตลอดนะมันจะมีคนรักคนเกลียด เราก็ต้องใช่ไหมฮะทำความเข้าใจกันก่อนเนาะเออทำความเข้าใจกันก่อนว่า ศิลปินทุกคนเนี่ย เขามีผลงานเยอะนะบางคนทำงานจนไม่มีเวลามาเจอกันไม่มา feat กัน featuring อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นธรรมดาขององค์กรนะที่จะสามารถที่จะ เล่นร่วมกันได้แสดงหรือแชร์อะไรร่วมๆกันได้นะครับเรื่องของปัญหามันก็จะเกิดขึ้นมาแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับในเรื่องของปัญหาต่างๆเนาะ บอยศิริชัยเนี่ยตัดพ้อนะครับเจอดราม่าด้อยค่าแอนอรดีนะส่งกำลังใจอย่าให้ คำคนบั่นทอนหัวใจ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีเรื่องให้ปวดใจนะครับสำหรับพระเอกหมอลำชื่อดัง <laughs> บอยศิริชัย นะหลังๆก็จะมีข้อความจาก ผู้ใช้โซเชียลมีเดียรายหนึ่งนะครับที่ส่งตรงมาด้วยถ้อยคำที่รุนแรงกระแทกแดกดันนะครับกล่าวหาว่าบอยไม่ให้เกียรติแอนอรดีภรรยาคู่ชีวิตทั้งยังพาดพิงถึงการนำคลิปเนี่ยจากงานโชว์ของแอนมาโพสต์ในเพจตัวเองพร้อมตั้งข้อครหาว่าบอยเนี่ยเน้นโชว์ในกลุ่มปิดเพื่อดึงคน โดยอ้างชื่อภรรยาและลูกซึ่งผู้ส่งนะครับ ผู้ส่งข้อความเนาะ ก็ยังกล่าวอีกว่าแอนไม่เคยทำเช่นนั้น และภายในใจของ แอนมีต้องหมื่นล้านคำนะครับแต่ไม่เคยพูดแม้คำเดียว บอยศิริชัยเมื่อเห็นข้อความดังกล่าวก็รู้สึกสะเทือนใจไม่น้อยนะมันสะเทือนใจไปหมดยังไงดีครับ ก็คือสะเทือนใจจนถึงขั้นโพสต์ด้วยแคปชั่นสั้นๆว่า เจ็บลึกนะฮะเจ็บลึกที่สุดนั่นก็คือด้อยค่าผมคักแท้ครับ นะ นี่คือสิ่งที่บอยโพสต์ ว่าด้อยค่าผมคักแท้ครับ ท่ามกลางกำลังใจมากมายจากแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันแบบเยอะมากๆคืออ่าต้องบอกก่อนว่าบอยศิริชัยเนี่ยเป็นหมอลำผู้ชายเนาะที่มีแฟนคลับผู้หญิง แล้วก็ สาวประเภทสองเยอะมากๆนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นคือภรรยาคนเก่งอย่างแอนอรดีที่บอกเลยว่าโอ้ยจะทำอะไรเธอก็คือที่สุดของภรรยาเลยนะฮะหาเงินเองได้นะไม่แคร์ไม่สน ดูแลผัวได้นะครับผัวก็ดีดีนะครับทำธุรกิจมีลูกน้องลูกน้องอ่ามีรถลาบ้านช่องเนี่ยคือผู้ประสบความสำเร็จ เนี่ยแหละคือคนที่ประสบความสำเร็จไม่แปลกที่มีใครหลายคนนักร้องอยากจะไปอยู่ใกล้กับบอยศิริชัยคือมันได้รับพลังงานบวกไง คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีหรือประสบความสำเร็จเนี่ย จงเอาตัวเราไปอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วชีวิตเราจะดีตามแต่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็ยังโดนดราม่านะครับก็ยังโดนวิพากษ์วิจารณ์ นะไม่เข้าใจเหมือนกันคนเราจิตใจมันทำด้วยอะไร อยากจะร้องไห้ <laughs> อยากจะอยากจะถามมันเหลือเกินนะว่ามึงทำอย่างนี้ไปทำไม <laughs> นะครับเออนะ บ่มีไผด้อยค่าไผดอกค่ะนะแอนอรดีเขาก็กล่าวเลยนะครับความสามารถก็มีให้เห็นอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องแคร์ข้อความที่ทำให้ตัวเองตัวเล็กลงเลยหนักแน่นเข้มแข็งแค่นั้นก็พอค่ะเออจริงๆอ่านอ่า อ่านข้อความที่มันเป็นพลังงานอะเราก็อยากจะพูดดังๆใช่ไหมครับให้ทุกคนได้รับพลังงานบวกไปจากเราแต่ด้วยความที่ที่ว่านะมันมีชาวบ้านอยู่ข้างๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ save เสียงได้แค่นี้นะครับ <laughs> นะไม่อยากจะไปออกตัวแรงมากแต่แอดดิวรู้สึกว่าอ่านข่าวของแอนอรดีกับบอยศิริชัยเนี่ยมันมีความมีพลังงานแล้วก็มันมี energy ดีมันเป็นการสู้เป็นการ fight ที่ คนที่เป็นนักต่อสู้เขาทำกันนะนั่นก็คือ เรา fight กันด้วยสมองนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครมาทำร้ายเราได้แล้วก็ เราอย่าไปด้อยค่าตัวเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ด้านแฟนคลับก็พร้อมใจกันเนาะให้กำลังใจแบบเนืองแน่นล้นหลามเลยนะครับแฟนคลับเขาเยอะนะบอยแอนหลายคนบอกตรงกันว่าบอยไม่ควรเก็บคำพูดที่ไม่มีข้อเท็จจริงมาทำร้ายตัวเองพร้อมชี้ว่าหากข้อความนั้นเข้าข่ายหมิ่นประมาท ก็สามารถดำเนินคดีได้ตามกฎหมายต่อไปซึ่งมันโอเคมากๆเลยสำหรับการที่บอยจะฟ้องแต่แอดดูว่าปล่อยไปเถอะนะ ไม่ต้องฟ้องไม่ต้องฟ้องแล้วช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามัน แค่เข้ามาเป็นบททดสอบให้เราเก่งและแกร่งขึ้นนะก็เหมือนเคสของแพรวซันอะคล้ายๆกันนะมีคนว่ามีคนด่าอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อเพราะว่าหลังๆมาบอยทำงานหนักอาจจะมีเครียดบ้างอาจจะเหนื่อยบ้างอ่ะไม่เป็นไรช่วงนี้ก็ได้ปลดปล่อยแล้วเนาะกินอ่ากินน้ำชาใช่ไหมครับกินน้ำชงน้ำชาจิบเบาๆเขย่าเขย่าแล้วก็ดมดมหอมๆแล้วก็กลืนใช่ไหมฮะน้ำชาแบบแดงๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ช่วงนี้ปลดปล่อยครับปลดปล่อยเจอพี่ดิวพ่อค้าออนไลน์นะเบอร์ต้นๆเหมือนกันแล้วก็เจอน้องบิ๊กฟินแลนด์นะครับก็นะ together ครับผมครอบครัวครอบครัวหมอลำครอบครัว เพื่อนพี่น้องนะเขารักกันนะครับก็ปลดปล่อยกันไปเนาะเออ <laughs> ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่สิ่งที่บอยควรรักษาให้ดีที่สุดนั่นก็คือ ความรักจากภรรยาอย่างแอนอรดีนะครับโอ้โหต้องบอกเลย ผู้หญิงคนนี้เลอค่ามาก นอกจากหน้าตาที่สวยนะครับเธอยังมีนิสัยที่ดีมากๆนะแอดดิวไม่ได้อวยนะท่านผู้ชมแอดดิวบอกตรงนี้เลยว่าแอนอรดีตัวจริงสวยมากนะครับ ถ้าวัดกับแพรวพราวเนี่ยพอๆกันแต่คนละแบบนะแต่ตัวจริง อ่าแอนคือจึ้งนะจึ้งตรงที่ว่า เฮ้ยเขาสวยแล้วทำไมเขาเก่งเออบางคนสวยแล้วโง่ก็มีนะครับแต่คนนี้คือสวยแล้วเก่งแล้วทำไมบอยตาถึง บอยหาเมียได้แบบตาถึงมากๆนะครับ คือแอนเนี่ยเขามีสมองเพราะว่าเขาเหมือนกับเป็นการเตือนแล้วก็เป็นการพูดให้กำลังใจ ปลอบโยนบอยศิริชัยถือว่าเป็นภรรยาที่ทำหน้าที่ ที่ดีมากๆโดยไม่ต้องบอกนะเขาก็จะเข้ามาให้กำลังใจเองนะครับบ่มีไผด้อยค่าไผดอกค่าความสามารถก็มีให้เห็นอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องแคร์ข้อความที่ทำให้ตัวเล็กลงเลยข้อความที่ทำให้ตัวเองอ่ะตัวเล็กลงเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ใหญ่ขึ้นน่ะนะครับก็อย่าไปสนใจ ถ้ามันทำให้เราตัวเล็กลงทำให้เราด้อยค่าเนี่ยอย่าไปสนใจเพราะเราไม่เคยด้อยค่าตัวเอง นะครับจำไว้นะครับบอย <laughs> นะแอนสุดยอดสุดยอดจริงๆ คือกว่าที่เขาจะผ่านจุดเนี้ยนะอย่างยกตัวอย่างอย่างแอนอรดีเนี่ยก็โดนว่าอ้วนบ้างขาใหญ่บ้างใช่ไหมฮะเออไม่ใหญ่ได้ยังไงอ่ะก็คุณที่เอากล้องไปถ่ายเขาเนี่ยถ่ายจากล่างช้อนขึ้นบนขามันก็ใหญ่สิจ้ะคุณ เออเนี่ยแล้วก็เอาไปลงกัน เอฟ ซี บางคนก็ตัวดีนะบางคนรู้เท่าไม่ถึงการบางคนก็เป็นตัวปล่อยเพื่อทำลายเยอะแยะครับโดนหมดเพราะนี่คือคนของสาธารณชนยิ่งดังยิ่งโดนเนาะแต่ก็ยังดีนะที่แอนเขาเป็นคนฉลาดนะครับ ดูสิไปว่าเขาอ้วนเป็นยังไงครับตัวจริงโอ้โหสะพรึงตะลึงสตันเลยครับผอมตัวเล็กขาเรียวเดี๋ยวนี้นะฮะ ขาวจั๊วะเลยนะครับนะเขาก็โชคดีครับบอยก็โชคดีได้ภรรยาดีได้ภรรยาสวยนะส่วนแอนก็โชคดีได้สามีหล่อนะครับสามีหล่อแล้วก็ยิ้มหวานยิ้มสวยแล้วก็เป็นคนเก่งเป็นหัวหน้าเป็นบอสใหญ่นะครับอ่ะทุกคนก็ช่วยเหลือกันไปสนับสนุน support กันไปแฟนคลับดีๆก็นะครับแฟนคลับดีๆก็รักกันแล้วก็ไม่ไม่ทะเลาะกันเนาะรักกันให้กำลังใจกันเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับนะ ถ้ามีเรื่องราวอะไรให้แอดดิว สามารถที่จะวิเคราะห์ก็สามารถบอกกันได้เนาะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับเป็นเรื่องเป็นราว <laughs> สวัสดีครับ